ในยูทูป
สวัสดีค่ะ
โหลดไฟล์ไม่ถูกต้อง
วันนี้วันอ่าวันอังคารที่สิบสามนะคะ วันนี้เรามาเรียนอา ออนไลน์กับโค้ชชายนะคะ
ต้องแต่งไฟล์
วันนี้ที่ศูนย์สำนักงานธุรกิจกิมบุรีบางพลีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการ สร้างช่อง ยูทูบ แล้วก็ วิธีการอัปโหลดวิดีโอลงใน ยูทูบ ของเรานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เข้าไปที่ ยูทูบ ของเราซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่สร้าง สร้างเสร็จแล้วก็จะให้เลือกอัปโหลด สร้างคลิกสร้างเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะให้เลือกรับอัปโหลดวิดีโอนะคะ
แฮ่แฮ่แฮ่เอ้า
อัปโหลดวิดีโอ
เฮ้ยทำไมไปกล้องหลังล่ะ
อัปโหลดวิดีโอเสร็จนะคะ เราก็มาเลือกไฟล์ เลือกไฟล์วิดีโอของเรานะคะ
โอ้โห บึกใหญ่
เลือกไฟล์วิดีโอของเราเสร็จแล้ว เราก็เลือกคำว่าถัดไปนะคะ เลือกคำว่าถัดไปเสร็จแล้ว เราก็เลือกคำว่าไม่ใช้สำหรับเด็กนะคะ เสร็จแล้วเราก็คือ เลือกช่องข้างล่างด้านด้านขวาว่าถัดไปนะคะ เลือกถัดไปเสร็จมันก็จะให้เลือกว่าเป็นสาธารณะนะคะ เราก็เลือกสาธารณะนะคะ เลือกสาธารณะเสร็จเราก็คลิกคำว่าเผยแพร่นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนี้
น่าลืมเอาสูตรขึ้นมาติดตรงนี้
เราเลือกคำว่าเผยแพร่เสร็จ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ การอัปโหลดวิดีโอของเรานะคะ
ต้องแต่งตัวก่อน
นะคะ อันนี้ขั้นตอนการ
โอ้โห
สร้างวิดีโอแล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงในยูทูบ
มืดตึ๊บ สายเจ้า
นะคะ อันนี้ก็ แนะนำการสร้างวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ